สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยพบกับปองนครลำปางกันอีกแล้วครับ เช่นเคยเราก็จะมาเตือนภัย เตือนพายุฤดูร้อน เตือนฝนฟ้าอากาศต่างๆ นั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็คือกรมอุตุได้ออกประกาศเตือนเป็นฉบับที่ 3 แล้ว ให้ระวังพายุฤดูร้อนกระหน่ำไทยตอนบน เผยจังหวัดไหนจะโดนบ้าง ฝนถล่มมีลูกเห็บตกบางแห่ง ลมจะกระโชกแรงให้ระวังอันตรายเอาไว้ด้วยในวันและก็เวลาดังกล่าวนั่นเองครับ วันนี้ก็คือ 2 พฤษภาคม 2567 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นฉบับที่ 3 81/2567 นั่นเอง มีผลกระทบในช่วงวันที่ 3-7 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ระบุว่าในช่วงวันที่ 3-5 พฤษภาคม 2567 นั้น คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนั่นเอง ส่วนในช่วงวันที่ 6-7 พฤษภาคม 2567 นั้น จะมีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่างนั่นเอง ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในหลายๆพื้นที่นั่นเองครับ โดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนั่นเองครับ สำหรับเกษตรกรนั้นก็ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ มาดูว่าจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในครั้งนี้ก็มีดังต่อไปนี้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 3-4 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือ ก็จะมีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี มาดูที่ภาคกลางก็จะมีที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรีนั่นเองครับ ไปดูตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 6 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือก็มีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนั่นเองครับ ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล ภาคตะวันออกก็มีที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด มาดูที่วันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ภาคเหนือก็จะมีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลางก็จะมีที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราดนั่นเองครับ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมงทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง ชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามให้ทางช่องผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ